ดูจากช่องทาง YouTube ครับ รายละเอียดครบถ้วนครับ แล้วก็มาดูรถจริง แล้วก็รถสวยตรงปกครับ
ไมล์ไม่เยอะครับ การันตีไมล์แท้ด้วยครับรถประวัติศูนย์ตรงตลอดทุกระยะนะครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกับแม็กซ์น้ำแต่รถโปรกันบ้านนะครับรถมือสองคุณภาพดีโปรกันบ้านคอนเฟิร์มนะครับผมวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่คันหนึ่งครับเป็นรถ ecocar เปลี่ยนน้ำมันของค่าย Honda นะฮะเล็กกระทัดรัดแล้วก็ขับดีมากๆน่าใช้มากเลยนะครับผมเป็นเจ้า Honda Amaze นะครับคันนี้เป็นปี สองพันสิบสามจดสองพันสิบห้า นะครับผมสภาพสวยสดงดงามมากๆเลยนะฮะไมล์น้อยด้วยนะครับผมอ่าใครหารถเปลี่ยนน้ำมันสภาพดีๆสักคันหนึ่งนะฮะขับดีๆนะครับผมลองดูคันนี้เลยฮะสภาพสดๆงดงามแน่นอนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆมาครับชมเจ้า Honda Amaze คันนี้นะครับว่าสภาพโดยรวมเป็นยังไงโครงสร้างต่างๆแล้วก็ออปชั่นต่างๆน่าใช้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมมาชมพร้อมๆกันได้เลยครับ Honda Amaze นะครับผมหรือจะเรียกอีกอันหนึ่งว่าเป็น Brio Amaze นะฮะถ้าเป็น Amaze จะเป็นสี่ประตูถ้าเป็น Brio จะเป็นห้าประตูนะครับผมนี่ เรื่องของ part งานต่างๆฮะเห็นไหมครับว่า กระจังหน้าครับเป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับผมอ่าตัดด้วยสีดำด้านเป็นลายสปอร์ตนะครับผมทางด้านบนและด้านล่างนะครับผม นี่ โครงสร้างสวยเดิมๆจากโรงงานนะครับผม กระจังหน้าเดิม part ทุกอย่างเป็นของเดิมจากโรงงานหมดนะครับแล้วก็ ไฟหน้าครับผมไฟหน้าโคมเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีแตกไม่มีหักนะครับโคมไฟสวยงามมากๆแล้วก็ไฟกันในตัวนะครับผม มาดู part ด้านข้างกันนะครับผมก็จะมีเป็นไฟในตัวอยู่ตรงนี้นะครับผมอยู่ตรงแก้ม แล้วก็ยางและสเปคยางนะครับผมอันนี้เป็นยางมิชลินนะครับอ่าสเปคยางหนึ่งเจ็ดห้า หกสิบห้า อาร์ สิบสี่นะครับยางปีสองพันสิบเก้านะครับผมยางมิชลินอ่ะถือว่าเป็นยางที่ใช้ได้นานแล้วก็ทนมากๆเลยทีเดียวนะครับผมอ่าเจ้าของเก่าก็ใช้มิชลินนะ ล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานเขาจะมีดิสเบรกจานเบรกเดิมอยู่คู่หน้านะครับผม โอเคฮะล้อแม็กก็จะมีริ้วรอยบ้างตอนการใช้งานนะครับซุ้มล้อต่างๆโช้คแล้วก็สปริงเป็นของเดิมจากโรงงานไม่ได้มีการ modify ใส่ strut หรือว่าโหลดเตี้ยนะครับผมนี่คือของเดิมของเขานะครับ กระจกหูช้างเป็นสีดำด้านนะครับผมนี่ดำด้านนั้นจะเป็นชิ้นงานดำด้านทั้งหมดนะฮะทั้งกระจกทั้งนะครับเห็นไหมฮะ นี่ของเดิมทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็กันศาสตร์ก็เป็นของ Amaze เหมือนกันนะครับเดิมจากโรงงานมานะครับผมมือจับประตูก็จะเป็นชิ้นงานสีดำดำด้านเหมือนกันแล้วก็จะมีเป็นอากันรอยกันเล็บนะครับเป็นโครเมียมนะครับผม ตรงประตูนี่เขาก็จะมีตัวกันกระแทกนะครับแปะไว้ให้ สี่บานเลยนะครับผม มาดูด้านในกัน Amaze คันนี้ภายในสีครีมนะครับผมเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับผมนี่ นะครับสวยงามมากแต่ด้วยสีครีมและสีดำประตูหน้าฝั่งซ้ายไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับ อยู่สภาพดีหมดเลยนะครับผม นี่ก็ดูเม็ดอาร์คกัน เม็ดอาร์คกลมเดิมเรียงสวยตอกชัดนะฮะโครงสร้างเดิมๆจากโรงงาน เบาะของเดิมเขาจะเป็นสีครีมนะครับแต่อันนี้เบาะเขาหุ้มมานะฮะแต่ว่าผ้าเดิมยังอยู่ครบนะครับผมแค่เอาหนังมาหุ้มนะครับผมสวมลงไปนะครับแหมจะเป็นสีดำครับมันก็ทำให้รถมันดูตัดดำแล้วก็สีครีมสวยงามนะครับผมอ่าใครชอบแบบนี้นะฮะสวยงามแน่นอนครับก็ไม่ต้องกลัวว่าเบาะเดิมจะเสียไปนะฮะเบาะเดิมยังอยู่ครบนะครับใช้งานน้อยนะฮะดูจากลายหนังได้ครับแล้วก็นี่สครับเพจเดิมโรงงานนะครับด้านล่างนี่ เลขเพจตัวถังนะครับผมเห็นไหมฮะ Honda Automobile Thailand จะบอกเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังอยู่หมดนะฮะตรงตามเล่มนะแล้วก็ตามรีเวทสองจุดนี้ต้องไม่มีการถอดไม่มีการแกะไม่มีการตอกใหม่นะครับผมการันตีถึงว่ารถเดิมนะครับถ้าตรงนี้หายไปแสดงว่ารถมีอุบัติเหตุมานะครับไฟแนนซ์จัดไม่ได้นะครับผม นี่หัวน็อตหัวน็อตเดิมไม่เคยขันทั้งข้างล่างทั้งข้างบน มาดูประตู หลังฝั่งซ้ายกันนะครับ แผงข้างประตูเหมือนกันนะฮะแผงข้างประตูเดิมจากโรงงานนะครับผมไม่มีแตกไม่มีหักนะครับไม่มีชำรุดไม่ได้มีการเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ดูเม็ดอาร์กันเม็ดอาร์กลมเดิมเรียงสวยตอกชัดนะครับ ด้านข้างนี่ก็เดิมหมดเห็นไหมครับมันจะมีตัวที่เป็นหุ่นยนต์คีบนะครับแต่จากป้ายแดงจากโรงงานเขานะฮะยังอยู่ครบนะครับรถไม่มีการตอกไม่มีการเคาะใหม่นะครับ สวยงามมาก ใครชอบรถเดิมๆนะฮะประหยัดน้ำมันสภาพดีๆนะฮะคันนี้ผมก็คิดว่าตอบโจทย์เหมือนกันนะครับผม Honda Brio Amaze นะครับ ภายในนะครับผมก็จะเป็นหนังสีดำนะครับเพราะว่าหุ้มหนังมานะครับอันนี้ สวยงามนะครับผ่านการใช้งานมาน้อยฮะดูความตึงความดูจากเห็นไหมฮะ ความตึงของหนังนะครับว่าหนังไม่ไม่แตกไม่ไม่มีหักแล้วก็ไม่ยับเลยนะฮะ เจ้าของเก่าใช้แค่คู่หน้านะครับผม ตามหลังคาฝ้าเพดานเห็นไหมครับดูความสะอาดได้ความสะอาดของเขานี่ผมถือว่าเจ้าของเก่ารักษาดีมากนะครับ ไม่แตกไม่มีหักไม่มีรุ่ยนะฮะ ยางหลังฝั่งซ้ายครับเป็นยางมิชลินเหมือนกันสเปคเดียวกันนะหนึ่งเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ สิบสี่ เบรกหลังเป็นดรัมเบรกนะครับไม่ใช่ดิสนะดิสจะเป็นคู่หน้านะครับผมล้อแม็กอยู่สภาพดีครับผม มีรอยบ้างนะครับ ด้านท้าย นะครับโคมไฟเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีชำรุดนะครับ เซ็นเซอร์ท้ายสองจุดนะครับ เพจทุกอย่างอยู่ครบหมดนะฮะเนี่ยเป็น Brio Amaze นะฮะถ้าเป็น Amaze จะเป็นสี่ประตูแบบนี้นะครับผมอ่า เครื่องยนต์เป็น i วี Tech เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ มาดูด้านท้ายกันนะครับ ว่าข้างท้ายจะเป็นยังไง
A few moments later.
ด้านท้ายถือว่าสวยนะฮะเห็นไหมครับ น็อตด้านท้ายเดิมหมดนะครับผม ตะเข็บเดิมโรงงานรถไม่มีชนท้ายมานะครับรถท้ายเดิมทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะครับผมนี่สวยงามมากเลยทีเดียว ช่องเก็บของก็ค่อนข้างกว้างนะครับ อ่าเห็นเห็นอาจจะดูว่ารถเหมือนเล็กนะครับแต่ช่องเก็บของเยอะนะฮะนี่ก็ มีอะไรให้ดูอีก ตรงนี้เป็นอ่างยางอะไหล่เนาะ เรามียางอะไหล่เดิมโรงงานเขาด้วยนะครับ แม่แรงตัวขันอยู่นี่ครบหมดเลยนะฮะ แล้วก็ดูครับ นี่เป็นไง ให้ดูได้หมดเลยครับซีลกาวเดิมโรงงานรถไม่เคยติดแก๊สรถไม่เคยน้ำท่วมรถไม่เคยชนท้ายมานะฮะ การันตีโครงสร้างเดิมทุกจุดนะครับผมรถประวัติศูนย์นะสามารถเช็คประวัติศูนย์ต่อได้เลยฮะคันนี้ ไม่น้อยมากครับประวัติศูนย์ตรงเป๊ะ โอเคท้ายก็จะมีเป็นสปอยเลอร์เขาด้วยนะฮะนี่ มาดูยางหลังฝั่งขวาครับเป็นยางมิชลินสเปคเดียวกันนะครับผมหนึ่งเจ็ดห้าหกห้า อาร์ สิบสี่นะครับล้อแม็กก็จะมีริ้วรอยตามการใช้งานเนาะแต่ก็ไม่แตกไม่หักนะครับผม ช่วงล่างเป็นแชสซีเดิมนะครับไม่ผุไม่ใช่รถจมน้ำนะครับ อ่ามาดูด้านในกัน เม็ดอาร์คกลมเดิมเรียงสวยตอกชัดนะครับแล้วก็ด้านข้างนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมครับ การันตีความเดิมฮะ แผงข้างประตูฝั่งคนนั่งหลังฝั่งขวานะครับผมนี่ ทุกอย่างสภาพดีฮะไม่แตกไม่หักนะครับ นี่อันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นเสาอากาศเนาะก็พับเก็บได้ฮะดึงออกมา โอเค ประตูหลังฝั่งขวาเดิมนะครับน็อตไม่เคยขยับไม่เคยแกะนะครับ สติกเกอร์นี่เป็นไงฮะสติกเกอร์ลมยางสติกเกอร์ที่เปลี่ยนยางของมิชลินเขานะฮะเห็นไหมเขาจะบอกสเปคยางที่เพิ่งเปลี่ยนแล้ววันที่เปลี่ยนมานะครับผม อืม มาดูโครงสร้างกันประตูฝั่งนี้ครับสวยงามมากนะครับ รถเดิมทั้งคันนะฮะให้ดูได้หมดครับถ้าเป็นกังวลเรื่องโครงสร้างครับทางร้านเราจะรับประกันโครงสร้างทั้งหมดได้ทุกคันนะครับ รถสวยจริงๆนะครับ แผงข้างประตูฝั่งคนขับนะจะมีอะไรบ้างนี่ปรับกระจกหูช้างซ้ายขวานะนี่ปรับกระจกหูช้างเหมือนกันแล้วกระจกไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้าออโต้เฉพาะคนขับนะครับที่เหลือเป็นกระจกไฟฟ้าธรรมดา แผงข้างประตูโอเคครับพลาสติกต่างๆงานต่างๆถือว่าโอเคไม่แตกไม่หักนะครับผมคันนี้จะเป็นเบาะไม่ใช่ไฟฟ้านะครับเป็นเบาะธรรมดานะครับผมนี่ก็จะปรับ ปรับพนักพิงตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็เข้าออก อ่าสูงต่ำเบาะปรับไม่ได้นะครับตัวนี้ แล้วก็กุญแจจะเป็นแบบนี้นะกุญแจไขนะครับผม อ่าแต่ก็มีการขโมยด้วยนะครับผมอันนี้ อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปดูด้านในไปดูเครื่องยนต์กันก่อนนะครับผมไปเลย ห้องเครื่องของเจ้า Honda Brio Amaze คันนี้นะฮะ ก่อนจะไปดูห้องเครื่องนะฮะมาไล่ดูโครงสร้างกันก่อนนี่ ตามสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับสติกเกอร์น้ำยาแอร์คำเตือนมอก สติกเกอร์ที่เป็นเลขตัวถังของเขานะครับผมอยู่ครบหมดในโครงสร้างก็การันตีได้ครับว่าโครงสร้างเดิมหมดนะฮะใครกังวลว่าคันนี้รถมีอุบัติเหตุมาไม่ต้องกังวลครับทางร้านเราการันตีโครงสร้างได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ฝากระโปรงเดิม ซอกในเดิมนะครับ แก้มเดิมฮะนี่ลองเอานี้มารูปดูได้ฮะ เดิมๆไหมครับทั้งสองฝั่งเหมือนกันรถสวย นี่ครับฝากระโปรง ซอกใน แก้มเดิมหมดนะครับ แล้วนี่ครับคานหน้า คานหน้าเดิมเห็นไหมฮะรถไม่เคยมีการถอดมาเลย ยาวไปครับหม้อน้ำก็ไม่เคยเปลี่ยนนะครับ โอเคคันนี้การันตีโครงสร้างได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับว่ารถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อตัวถังนะครับผม มาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับเครื่องยนต์คันนี้ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซินไม่เคยติดแก๊สนะครับ Honda เนี่ยจะทำเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย นะครับแต่ว่าเป็นสี่สูบนะจะต่างจากพวกอ่า ecocar ค่ายอื่นๆที่จะเป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย สามสูบนะอ่าสี่สูบผมก็คิดว่ามันก็ขับดีขับสนุกกว่าอยู่แล้วนะครับผมอ่าใครชอบค่าย Honda นะ เปลี่ยนน้ำมันมากครับขับดีด้วยนะฮะอัตราเร่งมาครับขับเหยียบติดเท้าเลยฮะห้องเครื่องก็ค่อนข้างใหญ่นะครับอย่างบางคันบอกว่าเครื่อง ecocar เนาะจะทำให้รถมันเล็กลงอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้รถมันดูแน่นๆนะแต่คันนี้ไม่ใช่ฮะระบบระบายอากาศต่างๆเขาถือว่าทำได้ดีนะฮะเนี่ยพวกตามปั๊ม เอ บี เอส ต่างๆกระปุกน้ำมันเบรกต่างๆนะครับทุกอย่างอยู่สภาพดีฮะ เครื่องยนต์ i วี เทค หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูดูน้ำมันเครื่องกัน น้ำมันเครื่องถือว่าแหมยังลื่นปื๊ดเลยไหมดึงออกมาเนี่ย โอเคครับสภาพยังดีมากๆเลยทีเดียวคันนี้ประวัติศูนย์ตรงทุกระยะนะครับ อืมสภาพดีมากแบตเตอรี่ก็เป็นแบตเตอรี่ใหม่นะครับเป็นแบตเตอรี่ สาม เค เป็นแบตแห้งเรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า เป็นตัวกันสนิมนะครับอ่าระบบไฟฟ้ากันสนิมนะครับ คันนี้ไม่เคยมีการจูนไฟฟ้าไม่ไม่เคยมีการแบบตกแต่ง modify เครื่องยนต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกอย่างเป็นสภาพเดิมของโรงงานทั้งหมดนะครับผมไม่ไม่มีแบบตกแต่งเลยนะฮะโอเคครับเครื่องยนต์ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวไปดูด้านในกันครับว่าออปชั่นด้านในมีอะไรบ้าง เลขไมล์เท่าไหร่ ไปเลย นี่สตาร์ทชึ่งเดียวติดนะฮะ เลขไมล์ครับผมหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันไมล์ไม่เยอะครับการันตีไมล์แท้ด้วยครับรถประวัติศูนย์ตรงตลอดทุกระยะนะครับผม สภาพดีมากครับสภาพของพวงมาลัยสภาพของคอนโซลเป็นยังไงบ้างนะครับผมเห็นไหมฮะ พลาสติกทั้งหมดนะครับผม ไม่แตกไม่หักไม่ลอกนะครับมีแอร์แบบคู่หน้านะฝั่งคนนั่งกับฝั่งคนขับนะครับ แอร์เขาก็เย็นเร็วมากนะครับเพิ่งสตาร์ทแป๊บเดียวแอร์เย็นเลยนะครับผม นี่จะมีช่องเก็บของต่างๆวิทยุเดิมโรงงานยังไม่เคยแกะพลาสติกออกไปเลยนะครับ นี่เป็นไง บ่งบอกถึงความเดิมไหมครับ สวยงามมากด้านล่างครับ โซนนี้จะเป็นโซนแอร์ทั้งหมดนะครับปรับความแรงตรงนี้ปรับโหมดตรงนี้ปรับอุณหภูมิตรงนี้นะครับ นี่เอาอากาศเข้ามาปิดอากาศด้านนอกนะครับผมที่วางแก้วสองอัน ที่ปลั๊กต่อ เอ ซี ก็มีนะครับผม ที่ชาร์จแบตก็ได้จุดบุหรี่ก็ได้นะครับ เกียร์ พี อาร์ เอ็น ดี เอส แอล นะครับผมก็จะเป็น เจ ซี วี ที เรียบร้อยนะฮะ เข้าเกียร์มาพวงมาลัยก็ไม่สั่นนะครับไม่ไม่โยกหรือว่าไม่กระตุกนะครับผม อืม โอเคปกติดีนะครับผมเครื่องเกียร์คันนี้เพราะมันมันน้อยด้วยครับแล้วก็ประวัติศูนย์มันตรงทุกระยะนะครับผมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับผมของ Honda นะครับไม่มีมัลติฟังก์ชันไม่มีอะไรเลยนะครับอยู่ตรงพวงมาลัยนะครับผมตัวนี้ ออปชั่นต่างๆก็ประมาณนี้นะฮะหลักๆอยากให้ดูสภาพของคันนี้จะมากกว่านะฮะ นี่ก็เป็นไฟของเขานะครับใส่เป็นไฟ แอล อี ดี มานะครับผม ผ้าเพดาน ไม่ไม่เป็นขุยนะฮะ นี่เปิดมานี่ก็โอเคครับครับประมาณนี้ ราคาเท่าไหร่นะครับผมคันนี้ผมแจ้งก่อนว่าคันนี้ขายถูกมากเลยนะฮะราคาพิเศษครับตอนนี้ราคาเท่าไหร่คอยติดตามนะครับผมไปเลย เป็นยังไงบ้างครับผมหลังจากที่พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมเจ้า Honda Brio Amaze คันนี้นะฮะเป็นปี สองพันสิบสามจุดสองพันสิบห้า นะครับผมอ่าไมล์น้อยด้วยนะครับและรถประวัติศูนย์ตรงทุกระยะสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับผม ราคาครับตอนนี้ราคาพิเศษนะครับเพียงแค่ สองแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ ฟังไม่ผิดครับผม สองแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมอ่าใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาเลยนะฮะ หากสนใจซื้อสดนะครับและอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมครับไม่สะดวกมาบดเอง ไม่ต้องกังวลครับทางร้านเรามีบริการส่งรถถึงบ้านท่านเหมือนกันนะครับผม หากสนใจจัดไฟแนนซ์นะครับโอนมาจำจองเข้ามาครับทางร้านเรามีเจ้าที่ไฟแนนซ์โทรติดต่อเซ็นเอกสารถึงบ้านนะครับผมเอกสารครบไฟแนนซ์ผ่านอยู่ไกลแค่ไหนก็มารับบรถที่บ้านท่านได้เลยนะครับผมซื้อรถออนไลน์ง่ายในเดียวกับทางเต็นท์รถโปรรถบ้านนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube TikTok นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครบทุกช่องทางเลยนะครับแล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางโปรรถบ้านนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมแม็กนัมแล้วก็เจ้า Honda Brio Amaze คันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเพื่อนๆ สนใจว่าคันไหนสามารถคอมเมนต์สอบถาม โทรเข้ามาไลน์เข้ามาตอบถามใน inbox ได้หมดนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ